สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้เรียมก็จะมากินปูนิ่มทอดกรอบนะจ๊ะทุกคน ราดซอสเผ็ดเกาหลีนี่เลย เรียมก็ได้ราดเรียบร้อย แบบสูตรนี้คือเผ็ดมากแล้วนะทุกคน เรียมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าเรียมเห็นแล้วมันเหมือนมันน่ากินไงทุกคน เรียมก็เลยจัดเลย มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า ผักมีนี่ baby cos แล้วก็สลัด cos นี่ กัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวขอเพิ่มความ ซาบซ่า บีบมะนาวไปทุกคน อื้อหือ อร่อย มีความหอมแบบยังไงไม่รู้อะ แต่คำเดียวรู้เรื่องเพราะว่าไอ้ซอสอันนี้มันค่อนข้างที่เผ็ดไง มะนาวเราเอามาด้วย แบบบีบไปให้มันแบบ มีความเปรี้ยวอะไรเงี้ย อืม อร่อยมาก คือไม่ได้กลิ่นหอม อันนี้นะ ได้กลิ่นแต่ซอสอะคือมันฉุนเข้าจมูกไงทุกคน เนื้อข้างใน เนาะ มีมัน มีมันด้วยทุกคน ปากเลอะช่าง ไม่มีผลต่อการกิน แซ่บคือเก่า บีบให้แบบฉ่ำๆไปเลยทุกคน อื้อหือ แซ่บ อร่อย ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรคือแบบ กินเฉยๆแล้วก็จะมีแบบ รสชาติของปูอ่ะคือเตะจมูกพร้อมกับซอสคน หอมทุกคน ทอดเองอ่ะ กินเองด้วย ออกจากแบบสีสันค่อนข้างเกรียมๆเหมือนตัวเลยหน่อยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อข้างในนะ นี่เห็นปะ เห็นปะขาวมากแล้วก็ข้างในมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ไข่อะทุกคน นี่ เดี๋ยวโชว์ด้านในเลย นี่เห็นปะ เลอะไม่ไหวละเลอะเทอะหมด อืม เพราะว่ากินซอสอันเนี้ย มันค่อนข้างแบบว่าเลอะเหมือนเลือดอะเออ เริ่มซื้อมาจากแมคโครนะทุกคน สี่ตัวมันก็ สามร้อยกว่าบาท พอได้กินนั่นแหละอร่อย ทุกคน จังหวะเนี้ย ความเลี่ยนมาแล้วจ้ะ เพราะว่าแบบ เติมไป เพื่อไม่ให้มันเลี่ยน เนื้อขาวมากเลย ทุกคนอยากกินก็ลองไปซื้อนะ ที่แมคโครมีมีขาย อร่อยด้วย แต่ถ้าเกิดกินเยอะมันก็ค่อนข้างที่แบบว่า ออกแนวแบบเลี่ยนๆเราต้องกินกับของที่เผ็ดๆหรือว่าแซ่บๆไปเลย แซ่บทุกคน บีบมะนาวไปเนี่ย อันนี้จะเป็นช่วงไหนมัน กล้ามกล้ามกล้ามมัน ฉ่ำมาก เนื้อมันคือแบบ ขาวแบบ มันคือปูลอกคราบเนาะทุกคนเนาะถ้าเรียมดูมาไม่ผิดเนาะอืม เหมือนปูหินบ้านเรียมอะแต่ว่า อันนี้แบบมาลอกคราบออกมา มันเป็นปูหินไง เหมือนกันแหละมั้งแต่นี่มันปูแบบ ปูมียี่ห้อหน่อย <laughs> อืม เห็นไหมดูดิ แปลกไปอีกอย่างนะ ปูนิ่มราด ราดราดพริกเนี่ยอร่อยบอกต่อ อืม ไปหาซื้อกินกันได้ เรียมก็ไม่ไหวแล้วทุกคนคือแบบมันเลี่ยน เอาจริงๆนะแบบเลี่ยนอะ แต่รสชาติดีไหมรสชาติมีความหอมแล้วก็อร่อย เพราะว่ามันชุบแป้งทอดใช่ไหมทุกคนมันก็เลยแบบละมุนเออ ก็เลยมีมะนาวมาแก้เลี่ยนเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของเรียมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรียมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า